สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมมิสเตอร์แซมเช่นเคยนะครับ ก็มาคุยกันในเรื่องราววัตถุมงคลประเภทเครื่องรางบ้างพระเครื่องบ้าง นะครับ แล้วก็ เครื่องใช้ไม้สอยของครูบาอาจารย์บ้างประวัติบ้างนะครับ แล้วก็ประสบการณ์จากผู้ที่ เคยได้บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมบ้างก็สลับปรับเปลี่ยนกันไปนะฮะตาม วาระนะครับ แต่วันนี้ ผมก็จะได้นำเอามีด แบบบ้านๆของหลวงพ่อเดิมมาแล้วก็เป็น วัตถุมงคลเกี่ยวกับเรื่อง พวกตะกรุด ในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับ เอามาให้ท่านได้ชมนะเมื่อวานนี้ผมก็ให้ชมเกี่ยวกับเรื่องมีดสาริกานะครับมีดสาริกามีดปากกานะครับด้ามงาฝักงานะ แต่วันนี้ก็จะเอามีดแบบบ้านๆนะครับ <coughs> ซึ่งเขาเก็บกันมาตั้งแต่สมัยยุค โอ้ยุคเกือบเกือบร้อยปีนะครับ เอามาให้ท่านได้ชมนะครับก็ต้องบอกว่ามีดหลวงพ่อเดิมนั้น ในยุคต้นๆเนี่ยมีแต่มีดด้ามไม้ฝักไม้ทั้งนั้นนะครับ ที่คนในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่ามีดด้ามไม้ฝักไม้ไม่มีนี่ก็ต้องบอกว่านั่นเป็นความเห็นนะ ความเห็นกับความจริงผมเคยพูดอยู่เสมอว่ามันไม่ใช่อันเดียวกันความเห็น กับความจริงไม่ใช่อันเดียวกันนะครับถ้าความเห็นกับความจริงเป็นอันเดียวกันก็ไม่มีใคร ก็ไม่มีใครเจออุบัติเหตุตายหรอกนะครับไม่มีใคร จะเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันหรอกนะเพราะก่อนที่จะเจออุบัติเหตุเนี่ยก็ล้วนแต่มีความเห็นว่าไม่มีอะไรหรอกนะครับแต่ความจริงมันมีไง ทหารที่โดนกับระเบิดขาขาด ก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้าเขาก็มีความเห็นก่อนว่าไม่มีอะไรหรอกนะครับ ก็ก้าวไปตามความเห็นแต่ความจริงมันมีระเบิดฝังอยู่ระเบิดมันก็ไม่ได้หายไปตามความเห็นนะ นะเพราะฉะนั้น การที่เขาบอกว่ามีดด้ามไม้ฝักไม้หลวงพ่อเดิมไม่มีหรอกเขามีแต่มีดด้ามงาฝักงาเนี่ยอันนั้นเป็นความเห็นแต่ความจริงมันคนละเรื่องนะครับประวัติศาสตร์มันได้ถูกจารึกไว้กับชาวบ้านปัจจุบันนี้ชาวบ้านก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับคนอายุ แปดสิบเก้าสิบ ปีเกือบเกือบร้อยปีเนี่ยเขาก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจเล่าเรื่องเล่าประวัติพวกนี้อยู่นะครับ จะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ มีดยุคต้นๆนั้นเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้จำนวนมากนะครับ มีดด้ามงาฝักงานี่มันมายุคหลังๆนี้เองนะครับ เเราก็จะเอาแต่ ตอนกลางและตอนปลายนะฮะตอนต้นไม่ยอมรับนะเหมือนกับ เราอยากจะได้ลูกมะม่วงแต่เราไม่ยอมรับต้นมะม่วงนะครับ มันเป็นอย่างนั้นน่ะนะฮะ คือไม่ยอมรับต้นของมันไม่ยอมรับรากของมันแต่เราจะยอมรับว่าลูกของมันมีใบของมันมีนะครับเป็นแบบเนี้ย เหมือนเรากำลังจะบอกว่ามีแต่มีดยุคกลางมีแต่มีดยุคปลายแต่มีดยุคต้นไม่มีหรอกอะไรประเภทนี้นะครับ มันก็ ถ้าไม่มีต้นมันก็ไม่มีกลางมีปลายนะ เพราะฉะนั้น การที่มันมีกลางมีปลายเพราะมันมีต้นเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะวันนี้ผมจะเอามีดยุคต้นๆมาวัตถุมงคลยุคต้นๆมาให้ท่านได้ ให้ท่านได้ชมนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับถ้ามีเรื่องราวมีประสบการณ์ดีๆนะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือเก่าๆโบราณมีมีดที่มีรูปลักษณะแปลกๆที่เป็นของครูบาอาจารย์ก็ส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะตรงนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมนะ โอเคเข้าสู่เรื่องราวนะครับ มีดเล่มนี้ ผมได้มาจากชาวบ้านหนองโพนะครับที่อยู่ใกล้ๆวัดหนองโพอยู่บริเวณหลังวัดเออไม่น่าเชื่อนะ ชาวบ้านหนองโพเนี่ย เขายังเก็บมีดด้ามไม้ฝักไม้ไว้เพียบเลยนะ ไว้เยอะเลยนะมีดด้ามงาฝักงาก็มีมีดด้ามงาฝักไม้ก็มีแต่เขาไม่ค่อยได้เอาออกมานะครับแต่ที่ช่วงเนี้ย มีดด้ามไม้ฝักไม้นี่ออกมาอยู่เรื่อยๆผมได้มาหลายเล่มแล้วนะบริเวณหลังวัดหนองโพเนี่ยนะครับ เอ่อ บ้านนี้บ้านนี้เขารู้ว่าเออพวกเรารับมีดด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยเขาก็เอามาเอามาให้เรา แล้วบ้านข้างๆเขารู้ว่าเราเป็นคนรับมีดด้ามไม้ฝักไม้ก็บ้านนั้นก็เอามาบ้านนี้ก็เอามาก็เลยปรากฏว่าเราก็เลยได้มีดพวกนี้มาอยู่เรื่อยๆนะครับ หรือฟื้นประวัติศาสตร์ขึ้นมาให้พี่น้องได้ชมว่ารูปร่างลักษณะที่เขาถูกซ่อนไว้ ถูกซ่อนไว้ กับกาลเวลามานานมากอยู่ในครอบครัวของคนเก่าๆมานานมากวันนี้เขาปรากฏโฉมออกมาในลักษณะแบบนี้เรียกว่ามีดยุคต้นๆนะครับนี่ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้เอามาให้ชมนะครับ ลักษณะการทำออกมาก็คือเน้นไปในเรื่องการใช้งานใช้ประโยชน์ได้จริงๆเพราะว่ามีดยุคต้นเนี่ยเป็นมีดที่เขาเน้นเอาเอาออกมาใช้นะครับเอามาใช้ประโยชน์จริงๆเราจะดูลักษณะ ว่าวัสดุที่ใช้เนี่ย ไม่ได้มีรูปแบบนะครับ ความยาวมีดด้ามนี้ก็ประมาณสัก สิบสี่นิ้วครึ่ง เกือบเกือบสิบห้านิ้วถือว่าเป็นมีดขนาดพกพานะครับ เป็นมีดขนาดพกพา เราดูนะฮะ ทั้งฝักและด้ามนี้น่าจะมาจากไม้พยุงเลยนะครับน่าจะมาจากไม้พยุงเป็นของชาวบ้านหนองโพที่เก็บตกทอดกันมานานมากนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้ เราดูลักษณะไม้นะครับ นี่ดูลักษณะไม้เก่าเป็นอย่างไรนี่ดูนะฮะความแห้งของไม้ความแห้งของหวาย นะฮะ คือแต่ละอย่างจะมีธรรมชาตินะครับ คำว่าธรรมชาติก็คือสิ่งที่มันควรจะเกิด สิ่งที่มันควรจะเกิดเมื่อมีอายุประมาณนั้น ยกตัวอย่าง เด็กหนึ่งปีเรียกว่าเด็กหนึ่งขวบ ธรรมชาติของเด็กหนึ่งขวบคืออะไร มนุษย์ผ่านมนุษย์อยู่ในโลกนี้มาหนึ่งปีเนี่ย เขาเรียกว่าเด็กหนึ่งขวบเนี่ย ธรรมชาติเป็นอย่างไรคือลักษณะของ ของคนอายุหนึ่งปีเนี่ยมันจะบ่งบอกได้เลยคืออะไร หนึ่ง ยังเดินไม่ได้ สองหากินเองไม่ได้ อ่อนแอ พูดไม่ได้ ยังคิดไม่เป็นยังเอาตัวรอดไม่ได้นะครับ ลักษณะอย่างนี้เราเรียกว่าธรรมชาติของคนหนึ่งปี นะฮะ ถ้าคนคนนั้นผ่านอายุมาเก้าสิบปี ลักษณะคนเก้าสิบปีเป็นลักษณะอย่างไร ฟันหลุด หนังเหี่ยวย่นความจำเริ่มเสื่อม ความแข็งแรงไม่มีหลังงอ นะผิวเหี่ยวย่นไม่มีความสวยไม่มีความงามหูตา ฝ้าฟาง คุณลักษณะแบบนี้ ที่มันอยู่ในร่างของคนเก้าสิบปีเนี่ย นี่เราเรียกว่าธรรมชาติเราเรียกว่าธรรมชาติของมนุษย์ที่ผ่านโลกมาเก้าสิบปีมันจะต้องมีธรรมชาติอย่างนี้ ทีนี้มันมาย้อนดูกับไม้ที่ผ่านกาลเวลามาเก้าสิบปี มันก็จะมีความเก่าความคร่ำคร่าเปรียบเทียบกับความเหี่ยวความย่น ความชราภาพของมนุษย์ ที่ผ่านกาลเวลามาเก้าสิบปี แต่ ไม้ที่ผ่านมาเก้าสิบปีมันจะแสดงออกมาทางทาง ความเก่าคร่ำคร่า อย่างนี้ แห้งสนิทแบบนี้บางทีก็มีผุมีพังเหมือนกับมนุษย์เรามีฟันหักอย่างนั้นแหละครับนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้ มีดเล่มนี้ก็จะอยู่ในโซนที่เรียกว่ามีความแห้งมีความเก่าคร่ำคร่า เหมือนกับมนุษย์เราเลยนะครับเหมือนกับมนุษย์เราผ่านกาลเวลามาเก้าสิบปีมีดพวกนี้ ลักษณะวัสดุพวกนี้ก็ผ่านกาลเวลามาเก้าสิบปีมันก็จะปรากฏความเก่า คร่ำคร่าไม่มีความสดไม่มีความใส นะครับ ไม่มีความแข็งแรงเหมือนเดิม นะครับ เวลาเราใช้งานหนักๆมันก็หวั่นว่ามันจะมันจะหลุดมันจะพังในลักษณะแบบนั้นนะครับ เนี่ยดูลักษณะความเก่าร่องรอยที่ถูกการใช้ ที่ถูกการใช้มานะครับดูร่องรอย เนี่ย มีรอยขีดข่วนมีรอยเอ่อเนี่ยพวกเนี้ยนะครับเนี่ยปรากฏให้เราเห็นเลย นี่ลักษณะแบบนี้ เหล็กพวกนี้ผ่านกาลเวลามาเก้าสิบปีมันก็จะมีความเก่าคร่ำคร่ามีสนิมขุมมีสนิมไขขึ้นเต็ม นะครับไม้พวกนี้ก็จะเป็นความเหี่ยวความย่นความแตกความลั่นความร้าวของไม้ก็จะปรากฏ คราบใครที่ฝุ่นเฟินอะไรพวกนี้ก็จะไปเกาะอยู่ในร่องแตกค่อนข้างที่จะแน่นหนา ก็มันเป็นธรรมชาติของไม้เก่าๆมันเป็นธรรมชาติของวัสดุที่ผ่านกาลเวลามาเป็น มาเป็นเกือบเกือบร้อยปีเนี่ยก็มีร่องรอยการใช้แบบนี้ นะครับเห็นไหมครับ นี่ลักษณะแบบนี้ ก็จะปรากฏชัดนะครับนี่มีรอยแตกรอยแยกรอยแยะอยู่บริเวณนี้ นี่คือลักษณะธรรมชาติของมีดเก่าๆอย่างเงี้ยแค่ดูอย่างภายนอกเนี่ยด้วยประสบการณ์ของเรานะครับดูแป๊บแล้วก็รู้แล้วว่า อันนี้มีลุ้นแล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้แล้วนะเนี่ยแค่ดูภายนอกแค่นี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้แล้วนะครับ ลุ้นแต่ใบมีดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองว่าใบมีดมันเดิมๆไหมแค่นั้นเองนะครับมาดูลักษณะใบมีด อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะตัดสินว่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นั้น อยู่ที่ด้านในแล้วทีนี้นะครับแต่ด้านนอกนี่มันแท้แล้ว นะด้านนอกนี่มันแท้แล้วมันมีธรรมชาติเก่าแล้วสมอายุแล้ว ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณเก้าสิบปีมันเป็นยุคใครล่ะก็ยุคหลวงพ่อเดิมไงหลวงพ่อเดิมเพิ่งมรณภาพไปประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามปีเองแต่ถ้าย้อนไปเก้าสิบปีก็อยู่ในยุคหลวงพ่อเดิมไงครับ นะฮะ นี่เห็นไหมครับ อ้าวถอดใบมีดมา ปั๊บ ดูด้านในนี่ก่อน แห้งเก่าเห็นไหมครับ นี่แห้งเก่าอย่างนี้ มีดอยู่ในโซนผุแล้วนะครับผ่านมาเวลามนุษย์ผ่านมาเก้าสิบปีมันก็ต้องมีผุมีพังมั่งนะครับ มีฟันหักมั่ง กระดูกผุกระดูกพรุนมั่งเป็นแบบนี้เหมือนกับไม้ผ่านกาลเวลามาเก้าสิบปีมันก็ต้องมีผุมีพังไปบ้างนี่ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับมีการชำรุดมาบ้างแบบนี้ปรากฏให้เราเห็นเช่นเดียวกับสังขารของมนุษย์เลยนะครับมันเป็นเช่นนั้นเองตถาคตามันย่อมเป็นเช่นนั้นนะครับ ตกอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ไม่มีอะไรหลีกเลี่ยงไปได้นี่แบบนี้ ทีนี้มาดูลักษณะศิลปะของใบมีดเราบอกช่างไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามีดยุคต้นๆนี่บอกช่างไม่ได้ ไม่รู้จากช่างนะครับเนื่องจากความเก่าเกินนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ เสมาใบโพโบราณ เราจะไม่เห็นเสมาใบโพแบบนี้ลักษณะแบบนี้ในมีดยุคกลางยุคปลาย นะแต่เราจะเห็นอยู่ในมีดยุคต้นๆซึ่งมันไร้รูปแบบนะครับไร้รูปแบบเนี่ยลักษณะแบบนี้แล้วเหล็กเก่าเนี่ยมันมีลักษณะแบบนี้เหล็กเก่าแห้งๆแบบนี้เลยนะครับพี่น้องดูนะครับ ความแห้งของเหล็กเป็นแบบในอ่าเป็นแบบไรท่านก็ดูนะ บางคนบอกมีดซื้อจากโลตัสมาใหม่ๆมันก็แห้งเนี่ยมันไม่ได้เปียกน้ำอ่ะมันคนละเรื่องกันนั่นน่ะ แห้งแบบนั้นมันมันไม่ใช่อันนี้แบบแห้งแบบเก่าอ่ะ นะครับลักษณะแห้งแบบเก่าอ่ะ มันมันมีแห้งแบบเก่ากับแห้งแบบเหี่ยวนะ อันนี้แห้งแบบเหี่ยวอ่ะแห้งแบบเก่าอ่ะในท่านดูแห้งแบบเก่าเป็นแบบไหน นี่แบบนี้แห้งแบบเก่า แล้วแห้งแบบใหม่เป็นยังไงล่ะอืมผมจะหาอะไรมาให้ดู <laughs> แห้งแบบใหม่ <laughs> อ้าวเดี๋ยวผมจะต้องหาแห้งแบบใหม่มาให้ดูหน่อยนะพอพูดแล้วก็อืมจะเอาอะไรมาล่ะทีนี้แห้งแบบใหม่ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า นี่อันนี้แห้งแบบใหม่ นี่ เนี่ยมันเหล็กมันสดสดเนี่ยมันใหม่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่เปียกน้ำมันแห้งอย่างเงี้ยมันแห้งเขาเรียกว่าแห้งแบบใหม่นะครับนี่ มันสดนะเนี่ย ดูดิมันมีความวาวมันมีความสดของเหล็กเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือลักษณะเหล็กมัน เหล็กอันเนี้ยมันอยู่ในประมาณสักสามปีสี่ปีเองเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเหล็กอันเนี้ยสามปีสี่ปี เขาเรียกว่ามันสดเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันมันสด เหล็กอย่างเงี้ยนะมันสด เห็นไหมครับ พอจะพอจะดูออกไหมเหล็กสดเป็นยังไงเหล็กแห้งเป็นยังไง นะครับอ่ะมาดูเหล็กแห้งนี่มาดูเหล็กแห้งนี่เทียบกันนี่ มันคนละเรื่องนะ นี่มาดูความแห้งของเขาเนี่ย เห็นไหมครับ ความแห้งของเหล็กใบมีดนี้มันเป็นความแห้งแบบผุๆมันเป็นความแห้งแบบเก่าคร่ำคร่าบ่งบอกถึงกาลเวลาที่ผ่านมาเป็นเกือบเกือบร้อยปีนะครับ นี่ศิลปะก็บ่งบอกว่าเป็นมีดยุคต้นนะมีดยุคต้นก็เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบกว่าๆเลยนะ ไปจนถึงพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเราถือว่าเป็นมีดยุคต้นนะครับประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีแรกนะครับ นี่ แล้วทีนี้บางคนถามว่ามีดหลวงพ่อเดิมสร้างมาตั้งแต่ยุคไหน อ้าวเราก็มาดูว่าหลวงพ่อรุ่งสร้างวัดปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ใช่ไหม สร้างวัดหนองศรีนวลปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่หลังจากสร้างวัดเสร็จหลวงพ่อรุ่งท่านก็ตั้งโรงตีมีด ขึ้นมาด้วยความประทับใจในเรื่องอมีด ในเรื่องมีดหมอเพราะฉะนั้นการสร้างวัดปีพศสองพันห้าพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่เนี่ยท่านสร้างวัดเสร็จนะฮะ และหลังจากนั้นท่านก็ ตั้งโรงตีมีดขึ้นมา แสดงว่าหลวงพ่อรุ่งเนี่ยสร้างมีดมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้าเลยอ่ะประมาณนั้นเลยนะประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วหลวงพ่อเดิมท่านคงมาเยี่ยมหลวงพ่อรุ่ง วัดอยู่ห่างกันประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบโลแค่ประมาณเกือบยี่สิบโลแล้วประมาณสามปีสี่ปีท่านไม่ท่านไม่ไปมาหาสู่กันบ้างเลยเหรอครับท่านลองคิดดูนะ ก็ตีไปประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบกันแล้วกันนะครับประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณนี้ ก็ เราเลย อนุมานได้ว่าหลวงพ่อเดิมน่าจะสร้างสร้างมีดประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าๆนิดๆโดยที่มีหลักฐานปรากฏ หลักฐานปรากฏอยู่ในมีดขุดว่านที่เขาตอกพศไว้ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก น่าจะสร้างก่อนนั้นหลายปีด้วยนะฮะเราเรียกว่ามาประเมินกันตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบจนมาถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบประมาณยี่สิบปีแรกนี้เราเรียกว่ามีดยุคต้นไร้รูปแบบนะฮะไร้รูปแบบ วัสดุที่ใช้ ไม่ว่าจะเป็น ปลอกรัดกันมีดไม่ว่าจะเป็นแหม รัดฝักมีด ก็ไม่มีไม่มีรูปแบบบางเล่มก็เป็นทองเหลืองบางเล่มก็เป็นทองแดงทองแดงบางเล่มก็เป็นดีบุกเป็นอลูมิเนียม บางเล่มก็เป็นเหล็กดำบางเล่มก็เป็นนาคเป็นเงิน ไม่มีรูปแบบ ส่วนทรงของมีดก็ไม่มีรูปแบบที่ชัดเจน นะครับ ไม่เหมือนมีดยุคกลางยุคปลายที่ได้ถูกวางรูปแบบไว้ชัดเจนเนี่ยมีดยุคต้นเป็นอย่างนี้นี่นี่ศิลปะของมีดยุคต้น แล้วก็ธรรมธรรมชาติเขานี่จะแห้งมากนี่แห้งในลักษณะออกโซนผุอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยนี่มีดมันเข้าโซนผุแล้วเป็นเม็ดทรายเลยเห็นไหมครับบนผิวนี่เป็นเม็ดทรายเลยบ่งบอกถึงว่า มันแห้งจนเข้าสู่โซนผุแล้วก็มีสนิมขุมเป็นบางจุดในร่องเลือดมีคราบไคลความเก่าปรากฏชัดเจน นะครับกระดูกงู พวกนี้ มองดูชัดมากนะครับดูสนิมขุมตามใบ นี่รอยผุรอยพังออกไปนะครับ แห้งเป็นเขาเรียกว่าเป็นเม็ดทรายเลยนะครับ แล้วก็ศิลปะของช่างเนี่ยเป็นศิลปะที่เป็นช่างฝีมือในยุคต้นๆซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นช่างท่านใดท่านชื่ออะไรนะครับ สันมีดมีความเรียบร้อย ช่างฝีมือมีอยู่ในทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ ตั้งแต่ในระยะเวลาหลายร้อยปีมาแล้วก็มีทั้งช่างฝีมือช่างชาวบ้านช่างปราณีตกับช่างไม่ปราณีต มีมาตั้งแต่สมัยหลายร้อยปีแล้วเช่นกันนะครับ ไม่เชื่อท่านก็ไปดูเครื่องเงินเครื่องทองเก่าๆของสมัยอยุธยาเนี่ยคนปัจจุบันยังทำเลียนแบบไม่ได้เลยความสวยความงดงามของเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นการตอกลายนี่ก็เหมือนกันมีงดงามมาตั้งแต่ในอดีตหลายร้อยปีแล้ว แล้วก็มีแบบฝีมือชาวบ้านที่ไม่งดงามก็มีมาหลายร้อยปีแล้วเช่นกันทุกยุคทุกสมัยนะครับ คนสวยคนขี้เหร่มีอยู่ในทุกยุคทุกสมัยเปรียบเช่นเดียวกันนะครับเปรียบเช่นเดียวกัน อันนี้ เห็นไหมครับ เสมาใบโพโบราณ ใบมีดงดงาม ลักษณะ กบสายเหล็ก ดูความเก่าดูความแห้งของมีดรูปทรงเป็นมีดเหน็บนะครับเป็นมีดเหน็บ ตรงกันมีด เนี่ยเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นสะโพกมีดนะครับบริเวณนี้สะโพกมีดเนี่ย สะโพกมีดนี่มีความแน่น สนิทนะครับ ตรงกันมีดนี่ พวกข้างพวกอะไรนี่แห้งเลยนะครับ นี่ แห้งเก่าอย่างนี้ สนิท นี่ลักษณะแบบนี้สนิทมากนะครับ แล้วเราดูดิ ดูธรรมชาติของมีดนะครับมีดแบบนี้นะครับเล่มเดียวเที่ยวได้ทั่วไทยเพราะว่า แท้ ดูง่ายสบายใจนะครับ ถ้าจะ สะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมเนี่ยบางทีเรางบประมาณไม่มากเนี่ยผมแนะนำให้เริ่มต้นจากมีดด้ามไม้ฝักไม้ที่ดูง่ายๆอย่างนี้และประสบการณ์สูงมีความศักดิ์สิทธิ์สูงด้วยนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์สูงเวลาผมทำน้ำมนต์ผมก็ใช้มีดพวกนี้นะผมก็ใช้มีดด้ามไม้ฝักไม้นี่นะครับใช้ทำน้ำมนต์อยู่ประจำประจำก็คือมีดพวกนี้ นี่เห็นไหมครับ แห้งมากนะครับ ความสมบูรณ์ของมีดนี่มีสูงมาก เนี่ยเขาเรียกว่าความงดงามของมีด ความคลาสสิกของมีดประเภทด้ามไม้ฝักไม้ที่ได้มาจากท้องถิ่นก็คือชาวบ้านหนองโพอยู่หลังวัดหนองโพนะผมได้มาหลายเล่มแล้วบริเวณนี้นะครับ นี่บริเวณนี้ผมได้มาหลายเล่ม รอยที่ เขาใช้ช้ำมานะครับมีดนี่มีรอยกระแทกตรงด้ามเยอะเลยนะฮะดูดิปรุเลยนะ เขาเรียกว่าผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะนะครับ วิดีโอนี้ทำสั้นๆนะครับเนื่องจากว่า มีภาระค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มีดหมอวันนี้จะทำเรื่องมีดหมอและก็ตะกรุดยุคต้นมีดยุคต้นตะกรุดยุคต้นนะครับ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมซึ่งมีประสบการณ์สูงอีกเช่นกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องตะกรุดหลวงพ่อเดิมนี้ก็จะมีหลากหลายแบบนะครับแบบยุคต้นๆอันนี้เป็นแบบยุคต้นๆนะครับวัสดุที่ใช้ก็จะมาจากของอาถรรพ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไม้อาถรรพ์ต่างๆนะครับพวกกระดอนอ่ากระดอนสะท้อนอะไรพวกนี้นะ แล้วเนี่ยกระดูกเสือนะครับกระดูกเสือแกะเป็นเสือนะฮะ และก็จานยัน จานยันไว้ เยอะเลยนะจานยันไว้ตามเนี่ย เนี่ยฮะ นะโมพุทธายะเนี่ยหลวงพ่อเดิมท่านจานไว้เนี่ยเป็นกระดูกเสือนะครับ แล้วก็จานไว้ตามเนี่ยเต็มเลยนะครับ นี่ ลักษณะกระดูกอย่างนี้นะครับนี่เป็นกระดูกนะครับกระดูกจะดูง่ายเนี่ยเป็นรูพุนๆดำๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากระดูกนะครับเนี่ยไม่ใช่งานะนี่ ลักษณะเป็นรูอย่างเงี้ยดำๆอย่างเงี้ย นี่เป็นอย่างเงี้ยเออเนี่ยเนี่ยกระดูกอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่ากระดูกนะครับ พวกนี้เป็นกระดูกเสือนะครับ นี่เห็นไหมครับ จานยันไว้รอบเลยนะครับ เพราะว่าเสือนี่เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นพวกสัตว์มหาอำนาจนะครับ เนี่ย แค่เห็นเสือนี่ก็เข่าอ่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโบราณอาจารย์ผู้ที่มีเข้มขลังทางด้านพระเวทนี่ก็จะเอาพวกหนังเสือมั่งมาทำตะกรุดนะตะกรุดหนังเสือหน้าผากเสือกระดูกเสือเนี่ยอะไรพวกนี้นะครับ เอามาทำเป็นเครื่องรางนะเพื่อให้เกิดมหาอำนาจก็จะเน้นไปทางด้านมหาอำนาจวาสนาบารมีหน้าที่การงานในเรื่องการปกครองคนในเรื่องการเป็นหัวหน้าคนนะครับในเรื่องการชนะในเรื่องการชนะอุปสรรคอะไรต่างๆเพราะว่าเสือเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชนะทั้งป่านะ ชนะทั้งป่าเขาเรียกว่าเป็นเจ้าป่านะครับเป็นเจ้าป่า เขาก็เลยเอาชิ้นส่วนของสัตว์ที่มีมหาอำนาจพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นหมูป่าก็ดีหมีก็ดี กระทิงก็ดีช้างก็ดีนะครับ ถือว่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีมหาอำนาจแม้กระทั่งจระเข้อย่างเช่นหลวงปู่สุขเอาเขี้ยวจระเข้มาจาน ก็ที่ผมนี่ก็มีเขี้ยวจระเข้อยู่อยู่หลายเขี้ยวนะ อันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นกระดูกเสือนะครับแล้วก็เป็นตะกรุด ตะกรุดอยู่สองดอกตะกรุดสองดอกนะครับ ก็เป็นตะกรุดทองฝาบาทนะครับตะกรุดทองฝาบาทมาดูเนี่ยเป็นตะกรุดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ การจานเราจะเห็นการจาน อันนี้การตัดหัวตะกรุดนะครับ ตัดแบบนี้ อืม นี่ ทองเหลืองเก่านะครับเป็นทองเหลืองเก่านี่รอยจานนะครับ เนี่ยทองเหลืองเก่า เป็นตะกรุดประมาณนิ้วกว่านะครับประมาณนิ้ว ประมาณนิ้วครึ่งได้มั้งอ่าประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นตะกรุดเหมือนกัน อืม นี่รอยจานรอยขีดข่วนเนี่ยรอยจานเนี่ยตะกรุดจานเนี่ยเขาจานอย่างเงี้ยนะมีรอยจานทะลุออกมาข้างนอกเลยนะครับ นี่ เข้มขังนะครับและรอยเชือกเนี่ยเชือกนี่เก่าเลยนะครับ แล้วก็มีตะกรุดงา ตะกรุดงาอันนี้ เนี่ยตะกรุดงาหลวงพ่อเดิมก็ไม่ธรรมดานะ เนี่ยตะกรุดงาเขามีทำเป็นตะกรุดงาด้วยนี่บริเวณนี้ก็จานยันลายมือหลวงพ่อเดิมเลยเนี่ยนะครับ นะโมพุทธายะนี่เป็นลายมือหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ นะโมพุทธายะ นี่ งาแล้วตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆกับลูกขั้นเป็นประคำงานะครับ นี่ ซ้ายสองขวาสองนะครับ รอยจานเต็มเลยนะครับ ถือว่าเป็นตะกรุดที่เป็นตะกรุดยุคต้นๆนะครับที่มีอานุภาพสูงนะครับสำหรับของหลวงพ่อเดิมนะ นี่เราไม่เคยเห็นหรอกครับอย่างนี้นะครับ ก็เป็นตะกรุดที่ ใช้ คาดเอวหรือว่า คล้องคอได้นะครับ เนี่ย ไปไหนมาไหนเรียกว่า ท่านจารไว้อย่างเข้มขังนะครับอธิษฐานจิตไว้อย่างเข้มขังไม่ว่าจะเป็นตะกรุดงาไม่ว่าจะเป็นพวก กระดูกเสือที่แกะเป็นเสือเนี่ยนะแล้วก็มีตะกรุดทองฝาบาทสองดอกแล้วก็มีลูกขั้น ที่เป็นลูกขั้นงานี่สี่เม็ดนะครับ และเชือกเก่าๆนี่ลักษณะลักษณะแบบนี้ของยุคต้นนะครับเป็นของยุคต้นที่ยังไม่ได้มีรูปแบบอะไรบ้างทำออกมาให้สานุศิษย์ใช้ติดตัวป้องกันตัว พอยุคสมัยก่อนโน้นมันเต็มไปด้วยอันตรายนะฮะจากสัตว์ร้าย สัตว์ป่าเยอะนะครับเสือสิงเยอะพวกเสือนี่เยอะเลยนะครับพวกเสือ กระทิงสัตว์ร้ายแล้วก็พูดผีปีศาจแม้กระทั่ง พวก คุณไสยมนต์ดำ เยอะมากโจรผู้ร้ายอะไรพวกนี้นะครับแล้วพวกนี้จะสามารถเป็นมหาอำนาจ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับแล้วก็ยังป้องกันพวกสิ่งที่มองไม่เห็นพวกคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆได้นะครับ อันนี้ ผมก็ได้มาจากบ้านของ ท่านคหบดีที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะ เนี่ยท่านได้รับมาจากจากหลวงพ่อเดิมเลยนะครับพวกนี้นะครับแต่มีดเนี่ยผมได้มาจากชาวบ้านที่วัดหนองโพที่บ้านชาวบ้านหนองโพแต่เนี่ยเป็นของคหบดีนะครับ เป็นของลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะฮะแล้วผมก็ได้ของจากบ้านนี้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่ อันนี้สองชิ้นนะครับสองชิ้นแบบคลาสสิกของชิ้นแบบ เอ่อสองชิ้นแบบที่เราไม่ค่อยได้พบเจอนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมีดก็ดีไม่ว่าจะเป็นตะกรุด ตะกรุดกระดูกเสือตะกรุดทองฝาบาทพวกนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ดูง่ายมาก เนี่ยธรรมชาติเขามาเต็มเห็นไหมครับเนี่ยธรรมชาติเขามาเต็มแล้วก็ศิลปะเขามาดีประวัติมาดีอีกต่างหากนะครับศิลปะนี่ชัดเจนนะครับ นี่ความเก่าตามอายุเลยนะครับ สำหรับตะกรุดนี้ก็เหมือนกัน นะครับเป็นอะไรที่ดูง่ายไม่ได้ยากเลยแห้งเก่านะครับมีประวัติความเป็นไปเป็นมาชัดเจนสำหรับ ตะกรุดแบบนี้นะครับโอเคครับผมเนื่องจากผมมีภาระค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็วันนี้ก็ ระยะเวลาสั้นหน่อยนะครับประมาณสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมาประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นาทีนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ก็ คงจะพอแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็เอาไว้พบกันที่วิดีโอหน้ากันแล้วกันนะครับ ผมจะได้เอา วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มาให้พี่น้องได้ชมอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็สิ่งที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยเป็นสิ่งที่มีธรรมชาติดูง่ายแท้ตาเปล่าด้วยนะครับ ถ้าเรามีประสบการณ์ในการดู ของเก่าๆนะครับ ของโบราณอะไรพวกนี้มันก็จะดูได้ไม่ยากนะครับ มีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ ประมาณนี้ พี่น้องท่านใดก็ช่วยกันที่เข้ามาครั้งแรกคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับ สำหรับวันนี้ก็ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็พบกันที่วิดีโอหน้านะครับ ครับผมมิสเตอร์แซมครับ สวัสดีครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง